CH ฮะวันนี้ผมจะมาเล่นเกมสเก็ตบอร์ดไปเลย ไป แมนไอ้เหี้ย แม่งแพ้ตั้งแต่เริ่มเลยสัตว์ เริ่มใหม่ซะ ไป เริ่ม เวลายิ่งมีน้อยอยู่ ไอ้เหี้ย บังคับยากชิบหายเลย นี่กูเข้าอะไรเนี่ย ออกไม่ได้ด้วยสัตว์ โอ้มึงเล่นเกม แค่สองตัวมันมีตั้งเยอะแม่ง สาม โฆษณาเหรอ เริ่มใหม่ได้เว้ย เร็วรีบไป ทำไมแพ้ล่ะ ได้ตัวดีๆเถอะ เฮ้ย ลองใช้อะไรมันคืออะไรวะอยากลองไปใช้ดู มาดิฮ่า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 มันคืออะไรกันแน่เราอยากใช้ อาจจะ
ล้อเปลี่ยนล้อ มันคือเปลี่ยนล้อเกม
ไม่น่าเอาเลย มันจะเร็วขึ้นไหมเนี่ยพี่โอ
เร็วดิ ก็ดูดิมึงเอาอยู่ไหมเนี่ย <laughs> ไอ้ห่า
เฮ้ยไม่เอาเวลา จะเสร็จพอดีเลย
บ๊ายบาย
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ